ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพาน้องสายฝนนะครับ น้องสายฝนออกเดินนะครับ ไปตลาดนะครับไป เพื่อที่ ให้น้องได้ชินฝึกน้องนะครับให้
ไปงานมาแล้วครับวันนี้ไปงานมาแล้วนะครับ
วันนี้ก็ได้ออกงานแล้วเนาะ
งาน วันเกิดเจ้าวาดวัดสาชงก
อ๋องานวันเกิดเจ้าอาวาสวัดเขาชะโงกนะครับผม
พระป่า
พระป่าด้วย
แล้วก็งานบวชพร้อมกันเลยครับสามงาน
อ๋อ วันนี้ก็ออกไปกับพี่ใบทอง
ครับ
ก็เลย
โอเค
โอเคผ่านงานไปด้วยดี
80 เลยครับ80เลยให้80 ก่อนเพราะว่าน้องก็ยังระแวงรถอยู่ครับเวลาขึ้นรถ
80% อ่า
แต่ที่เหลือตกถึงงานแล้วก็สบายครับ
อ๋อ
ชิวๆเลย
อ๋อครับ ควานมังให้ 80%แล้วนะครับผมในการ น้องได้มาอยู่ที่นี่เนาะออกงานเนาะ
ออกงาน ครับ
เดี๋ยวน้องก็เก่งเดี๋ยวน้องก็นิ่งนะครับ ตอนนี้ก็มี
พยายาม
พี่ๆนะครับ
ที่
มาด้วยนะครับ
เรื่องทอง
สวัสดีครับก็เลย ครับ พี่ควานก็มองหาแต่กระจกครับ
ไอ้เหี้ยพี่ฟานเราหาแต่กระเจอ
อันนี้อ้วนของเรานะครับผมออมทองแล้วก็ควานเอกนะครับ อันนี้ก็แม่ยิงนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้ควานติ๊กครับสุดท้ายเลยนะครับกับดาวทอง โอ้ควานติ๊ก ไอ้ดาวทอง ทองทำไมกลางแท้ ทองหมดนี่ <laughs> นะครับวันนี้ก็จะพาเดินนะครับพาน้องเดินนะครับ เดินเป็นแถวกันหน่อยเร็วเดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ <coughs> โอ้ยเดิน นี่คือบรรยากาศนะครับผมก็จะพาเดินนะครับไปเก็บทิปนะครับทางในนะครับ ไปเก็บทิปทางใน เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับผมสวยมากเลยนะครับ เดินเป็นแถวเป็นระเบียบเลยนะครับผม ก็ต้องฝึกให้ ช้างนะครับ ต่างเชื่อต่างคนต่างมาอยู่ใหม่ๆนะครับมาที่คนละที่นะครับเราก็ต้องมาฝึก ให้เขาได้มา คุ้นเคยนะครับชินนะครับ ให้มารู้จักกันนะครับให้มาคุ้นเคยกัน นะครับ น้องสายฝนก็เดินนำหน้าก่อนเลยวันนี้ไม่ได้พาพี่ใบทองออกมานะครับผม ไม่ได้พาพี่ใบทองออกมา
รุ่นแรกแห่งการจัดสร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชทรงประทานพระอนุญาตให้อัญเชิญพระนามย่อขึ้นประดิษฐานบนวัตถุมงคลและทรงเสด็จเป็นองค์ประธานสุเทชัย พิธีมหาพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัดโสธ
นี่นะครับ ก็จะเดินเข้าไปในตลาดนะครับ ผมวันนี้นะครับ
รพุทธศักราช 2561 เพื่อนำ
สายฝนก็พึ่ง พี่ๆนะครับ เพราะว่าน้องมาใหม่ ต้องฝึกให้น้องนะครับ คุ้นกับสถานที่แล้วก็คุ้นกับพี่ๆนะครับ พี่ออมทอง แม่หญิงดาวทองด้วยนะครับ ผม ดาวทองก็อ้วนแล้วนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับ มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ ผม เดือนกว่า นะครับ นี่ก็จะ เริ่มอ้วนขึ้นแล้วนะครับ ดาวทองของเรา เริ่มอ้วนแล้วก็อืดขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะได้มีทิปนะครับ ให้น้องนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเราขอบคุณครับ
คือคนพี่สาวใจดีนะครับ
อาจารย์เลยสูงสูง
ค่ะ
action เร็ว
เอาไทย
action ครับ action action พี่ action สูงสูง สูงเลยสูงเลยสูงสูง
เอา
สูง
เดี๋ยวถ่ายด้วยถ่ายด้วย
พี่สาวถ่ายด้วย
เร็วๆอ่ะ
นั่น 100 ไปลูก100ไปลูกนั่น300เลย400เลย
แวด แวด
โอ้ยอยากเอามาเลย
ไม่ต้องกลัวครับยื่นให้เลยครับ ยื่นให้เลย จะได้มีโชคมีลาภจ้ะ
อยากได้
มายื่นให้เลยพี่ เก็บทุกคน
เช็คละร้อยอ่ะ เช็คละร้อย
คนเยอะจัง เดี๋ยว
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน
เอ้า สวย
ดีใจมาก
ทุกคน
อย่าให้โดนมือหนูได้ไหม
โอเค
เราจี้เราจี้
ทุกคน เก็บมา เอามายืนข้างมายืนข้างมายืนข้างมา ยืนข้างไม่ให้ดูดู
โอ้พี่สาวใจดีนะ
ครับ action ให้พี่เลย action เลย action เข้ามาใกล้พี่เข้ามาใกล้เลยทุกคนสูง สูง โอ้ทุกคน สูง ให้ตัวอื่นบ้างครับตัวอื่นบ้าง
นี่ล้างยังไม่หมดเลยนี่
ยังไม่หมดเลยมา ควานติ๊กมา ควานติ๊กมาเลย เกาะลอจูเกาะลอจู
เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยววางตรงนี้วางนี้
นะเกาะจีแบบไหน
วางนี้ได้ไหม
Abang lah yong. Ada atau lah yong.
หลายครับ
Thì là anh dương nào mà. อันนี้นี่ครับนี่ ตัวนี้นะครับ
ได้แล้วตัวนี้ กูสั่งมาเลย
ตัวจ้าพี่
เก็บ
เอาละเอานี่ละ
เก็บนะดาวทองเก็บเป็นไหมน่ะ ครับ
เอาพี่
เก่งมากเลยครับขอบคุณมากครับ มามา มามาเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับเดี๋ยวผมถ่าย
ให้น้อง
บ่ต้องย่านครับ
มายืนเลยครับถอยติ๊กถอย
ยืนนิ่งๆเลยครับ
ถอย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 พี่มายืนหน้าเลยดาวด้วยครับ
นี่ยืนอย่างนี้เลยครับ นี่มายืนอย่างนี้เลย
โอเค
นี่ยืนอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอันนี้เลยครับผมเขาไม่ให้โดน
มายืนนั่น
มา
ควันอยู่เต็มหัวเลยพี่
นี่ผมฉีดวัคซีนแล้วอย่างหนึ่ง
มาเลยครับพี่
เร็ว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 
มาเลยครับ เร็วเร็วมายืนตรงนี้
นานๆทีนานๆทีเร็ว
โอเค
สูงสูงอาจารย์สูงสูง สูง สูง สูง
โอเคเป็นภาพสวยมากเลยนะครับผม
สูง สูง สูง
เดี๋ยวทำก่อนก็คืออะไรก่อน อายะ เอาละ
เดี๋ยวครับโอเค
โอ้เดี๋ยวได้
เอาโทรศัพท์ผมถ่ายด้วยนะครับเผื่อได้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอเข้าใกล้ๆด้วยนะ
ฮะ
ผมเข้ารูปด้วยนะเมื่อกี้
จับได้ครับผม
เข้ายัง
เข้าแล้ว แต่มันไม่เห็นผมหรอกผมดำพี่ขาว
โอเค ครับขอบคุณหลายๆด้วยจ้าขอให้มีโชคมีลาภนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ขอขอบคุณ พี่ใจดีนะครับที่มาเที่ยวนะครับให้รางวัลน้องนะครับผม
ร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะพี่สาว
โอเค ควานช้างก็น่ารักนะครับทีมงาน ก็หน้าตาก็งั้นๆแหละครับ <laughs> โอเคนะครับผมนี่จะพาน้องเดินตลาด
ได้ครับ
บึนบ้าบ่หน้าบ้าบ่ แล้ว
สวัสดีจ้าสวยเลยสวยสวย
จ้า ละคนเดินไม่ได้บ่ อันนี้ก็แม่ค้าแถวนี้นะครับก็ใจดีนะครับ ก็จะมีขายกล้วยขาย ผลไม้นะครับก็ไว้ให้น้องช้างนะครับน้องช้างก็ได้กินไปด้วยนะครับ ได้กินไปด้วย ปล่อยได้เลยควันมัน
ลองเลยครับ
ลองเลย
ลองเลย
ว่าน้องจะเป็นยังไงเนาะ
อ้าว พี่สาวให้รางวัลน้องช้างนะพี่20 บาทพี่
โอเคนะครับ
สวัสดีจ้าสวยเร็วสวย ยืมได้โอนได้กู้ได้เช็คได้ครับลุงบุญ
จับ <laughs> จับได้
เด็ดลูก40 บาท อัน20 บาทเด็ดมา
ขอบคุณครับ
จับมือเร็วสุบุญจับมือ
จ้าขอบคุณมากนะครับ
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืม
มุมเรียนเปรี้ยก็มันทุกเนาะ
ได้หากระดาษแรกเลย
บึ้ เมื่อจดกี้เขาพื้นแล้ว
ไปเลยเนาะ
<laughs>
แล้วมากมอนึงขนาดนึง
มีหนุ่มรอนะครับขาดเชือกเดียวก็คือ ขาดสองเชือกเนาะ ป้าสมบูรณ์แล้วก็ใบทองนะครับพี่ใบทองนะครับผม เราเดินตลาดอย่างนี้นะครับผมเดินตลาด วันนี้คนน้อยนะครับผมคนน้อย
เดี๋ยวไปให้รางวัลเร็ว20 บาทเย็นน้องได้ครับไปข้าวสวยเฮ้ย อันนี้รางวัลน้องได้ครับ20 บาทครับ
อ้วนของเรานู่นนะครับผม
น้องได้ครับ ครับจ้าสวยเร็วเฮ้ย20 บาทเย็นน้องได้ครับพี่ เร็วลูก
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ